คนที่ใส่ใจหน้าตาของแก มีแต่แกคนเดียว นักปรัชญา ลองมาเรียบเรียงประเด็นที่เราพูดถึงกันก่อนดีกว่าครับ ตอนแรกคุณไม่ค่อยพอใจกับคำกล่าวของแอดเลอร์ที่ว่า ความทุกข์ทั้งหมดของมนุษย์ล้วนเป็นความทุกข์เรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่น เราจึงพยายามทำความเข้าใจมันด้วยการคุยกันเรื่องความรู้สึกต่ำต้อย ชายหนุ่ม ใช่ครับ จริงสิ เราพูดเรื่องความรู้สึกต่ำต้อยกันเพลิน จนผมเกือบลืมประเด็นนั้นไปเลย ว่าแต่ทำไมต้องยกเรื่องความรู้สึกต่ำต้อยขึ้นมาคุยด้วยล่ะครับ นักปรัชญา เพราะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันครับ ขอให้คุณจำไว้ว่า หากในความสัมพันธ์มีการแข่งขัน มนุษย์เราก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงความวิตกกังวล และไม่มีวันหลุดพ้นจากความทุกข์ได้เลย ชายหนุ่ม เพราะอะไรครับ นักปรัชญา เพราะตรงจุดสิ้นสุดของการแข่งขัน จะต้องมีผู้แพ้และผู้ชนะครับ ชายหนุ่ม ผมไม่เห็นว่ามันจะเป็นปัญหาเลยนี่ครับ นักปรัชญา ลองนึกว่าตัวคุณเองเป็นคนที่แข่งขันดูครับ จะได้เข้าใจมากขึ้น สมมุติว่าในหัวคุณคิดแต่จะฟาดฟันกับคนอื่นตลอดเวลา แต่ในเมื่อมันเป็นการแข่งขัน ก็เป็นธรรมดาที่ต้องมีผู้แพ้และผู้ชนะ เวลาคบหาใคร คุณก็จะคอยคิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะแพ้หรือชนะ ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนชื่อกอเข้ามหาวิทยาลัยดังได้ ส่วนขอก็ได้ทำงานที่บริษัทยักษ์ใหญ่ ขณะที่คอกำลังคบกับสาวสวย พอเทียบกันแล้ว คุณก็รู้สึกขึ้นมาว่าตัวเองช่างไม่ได้เรื่องเอาเสียเลย ชายหนุ่ม โอ้โห เป็นตัวอย่างที่ใกล้ตัวจนน่าหงุดหงิดเลยล่ะครับ นักปรัชญา หากใจเราจดจ่ออยู่กับการแพ้ชนะ ความรู้สึกต่ำต้อยก็ย่อมตามมาเป็นธรรมดา เพราะคุณจะคอยเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น คอยคิดว่าเราชนะคนนู้น เราแพ้คนนี้ จนเกิดเป็นปมเด่นกับปมด้อยขึ้นมา แล้วทีนี้คุณจะคิดว่าคนอื่นมีบทบาทอย่างไรต่อตัวคุณครับ ชายหนุ่ม อ่า เป็นคู่แข่งหรือเปล่าครับ นักปรัชญา ไม่ใช่แค่คู่แข่งธรรมดานะสิครับ ในไม่ช้า คุณจะมองคนอื่นและโลกทั้งใบเป็นศัตรู ชายหนุ่ม ศัตรูเนี่ยนะ นักปรัชญา หรือพูดอีกอย่างก็คือ คุณจะคิดว่าทุกคนดูถูกและหัวเราะเยาะคุณอยู่เสมอ คอยจ้องจะเล่นงานคุณทุกครั้งที่เปิดช่องให้ เป็นศัตรูที่จะประมาทไม่ได้เป็นอันขาด แล้วสุดท้ายโลกทั้งใบก็จะกลายเป็นสถานที่อันน่าหวาดหวั่น ชายหนุ่ม อาจารย์บอกว่าผมต้องแข่งขันกับศัตรูที่จะประมาทไม่ได้อย่างนั้นหรอครับ นักปรัชญา ความน่ากลัวของการแข่งขันอยู่ตรงนี้แหละครับ ต่อให้คุณไม่ใช่ผู้แพ้ ต่อให้คุณเอาชนะมาได้ตลอด แต่ตราบใดที่ยังแข่งขันกับคนอื่น คุณก็ไม่มีวันรู้สึกอุ่นใจได้เลย คุณจะไม่อยากกลายเป็นผู้แพ้ เมื่อเป็นแบบนี้แล้ว คุณก็ต้องเอาชนะต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่อาจไว้ใจใครได้เลย คนจำนวนมากที่จะประสบความสำเร็จแล้วไม่มีความสุขอย่างแท้จริง เป็นเพราะพวกเขาใช้ชีวิตอยู่ในสนามแข่งขันตลอดเวลา สำหรับพวกเขาแล้ว โลกคือสถานที่ซึ่งอันตรายและเต็มไปด้วยศัตรู ชายหนุ่ม ก็อาจจะจริงอยู่นะครับ แต่ นักปรัชญา แต่นั่นเป็นมุมมองที่ผิดครับ ลองคิดดูว่าในความเป็นจริงแล้ว คนอื่นเขาจะสนใจคุณขนาดนั้นเลยหรอ พวกเขาจะคอยเฝ้าสังเกตคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อหาโอกาสเล่นงานจริงๆหรอ บางทีมันอาจไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยก็ได้ ผมมีเพื่อนที่อายุน้อยกว่าอยู่คนหนึ่ง ตอนยังหนุ่ม เขาใช้เวลาจัดทรงผมอยู่หน้ากระจกนานมาก จนคุณยายของเขาพูดขึ้นมาว่า คนที่ใส่ใจหน้าตาของแก มีแต่แกคนเดียวเท่านั้นแหละ เขาบอกว่านับแต่นั้นเลยรู้สึกโล่งใจขึ้นเยอะ ชายหนุ่ม โอ้โห อาจารย์นี่สุดยอดเลยนะครับ พูดมาแต่ละอย่างจงใจให้เข้าตัวผมหมดเลยใช่ไหม ผมก็คงมองคนรอบข้างเป็นศัตรูจริงๆนั่นแหละ ถึงได้รู้สึกหวาดระแวงเหมือนมีใครกำลังจ้องจะเล่นงานอยู่ตลอดเวลา แถมยังเอาแต่คิดว่าคนอื่นคอยจับผิดหรือวิพากษ์วิจารณ์ผมอยู่เรื่อย นี่ก็คงเป็นผลลัพธ์ของการระแวดระวังจนเกินเหตุ เหมือนเพื่อนของอาจารย์ที่เอาแต่ส่องกระจกนั่นแหละครับ ทั้งที่ผู้คนไม่ได้สนใจใยดีคนอย่างผมสักนิด ต่อให้ผมตีลังกาเอามือเดินต่างเท้ากลางถนน ก็คงไม่มีใครสนใจอยู่ดี แต่อาจารย์ก็คงจะบอกว่าความรู้สึกต่ำต้อยเป็นสิ่งที่ผมเลือกเอง เพราะอยากจะบรรลุเป้าหมายอะไรสักอย่างนั่นอยู่ดีใช่ไหมล่ะ แต่บอกตรงๆเลยว่าผมยังไม่เชื่อหรอก นักปรัชญา เพราะอะไรเหรอครับ ชายหนุ่ม ผมมีพี่ชายที่อายุมากกว่าผมสามปี เขาทำตามที่พ่อแม่บอกทุกอย่าง แถมยังเก่งทั้งเรื่องเรียน และกีฬา เรียกได้ว่าเป็นพี่ชายคนเก่งตามแบบฉบับเลยล่ะ ผมเลยถูกเอาไปเปรียบเทียบกับพี่ชายตั้งแต่เล็กๆ พี่ชายเกิดก่อนผมตั้งสามปี ต่อให้ผมพยายามแค่ไหนก็ไม่มีทางชนะได้อยู่แล้ว แต่พ่อกับแม่ไม่คำนึงถึงเรื่องนั้น และไม่คิดจะยอมรับในตัวผมเลย พวกท่านทำราวกับผมเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลา ปฏิเสธผมทุกเรื่อง คอยแต่กดหัวผม และบอกให้สงบปากสงบคำ ผมเลยโตมาพร้อมกับความรู้สึกต่ำต้อย และรู้สึกว่าตัวเองต้องแข่งกับพี่ชายเสมอ นักปรัชญา อย่างนี้นี่เอง ชายหนุ่ม ที่ผมคิดก็คือ ในเมื่อตัวผมถูกเลี้ยงมาแย่ๆแบบนี้ จะโตมาเป็นพวกขี้แพ้ที่มีแต่ความรู้สึกต่ำต้อยก็คงไม่แปลก ถ้ามีใครที่เลี้ยงลูกมาแบบผม แล้วยังเป็นคนดีเลิศเลอได้ ก็ช่วยพามาให้ผมเห็นเป็นบุญตาหน่อยเถอะครับ นักปรัชญา ครับ ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณดี เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้น เราลองมาทำความเข้าใจเรื่องการแข่งขัน โดยเอาเรื่องความสัมพันธ์ของคุณกับพี่ชายมาพิจารณาด้วยก็แล้วกัน ถ้าคุณไม่ได้มองความสัมพันธ์กับพี่ชายหรือคนอื่นว่าเป็นการแข่งขัน แล้วคุณคิดว่าคนเหล่านั้นจะมีบทบาทอย่างไรต่อตัวคุณครับ ชายหนุ่ม พี่ชายก็เป็นพี่ชาย ส่วนคนอื่นก็เป็นคนอื่นสิครับ นักปรัชญา ไม่ใช่ครับ พวกเขาจะกลายเป็นมิตรของคุณอย่างแน่นอน ชายหนุ่ม มิตรงั้นหรอ นักปรัชญา ก่อนหน้านี้คุณบอกว่าตัวเองไม่รู้สึกยินดีเวลาเห็นคนอื่นมีความสุขใช่ไหมครับ นั่นเป็นเพราะคุณคิดว่าความสัมพันธ์กับคนอื่นคือการแข่งขัน ความสุขของคนอื่นจึงไม่ต่างอะไรกับความพ่ายแพ้ของตัวคุณ คุณจึงไม่สามารถรู้สึกยินดีไปด้วยได้ แต่ถ้าคุณสามารถปลดปล่อยตัวเองจากการแข่งขันได้ คุณก็ไม่จำเป็นต้องเอาชนะใครอีก คุณจะสามารถหลุดพ้นจากความหวาดกลัวว่าตัวเองอาจกลายเป็นผู้แพ้ และยังรู้สึกยินดีได้จากใจจริง เวลาเห็นคนอื่นมีความสุข คุณจะกระตือรือร้นอยากช่วยเหลือให้คนอื่นมีความสุข และเวลาที่ตัวเองตกระกำลำบาก คนอื่นก็จะยื่นมือมาช่วยเหลือคุณเช่นกัน ความสัมพันธ์แบบนี้ล่ะครับ ที่เรียกว่ามิตรภาพ ชายหนุ่ม อืม นักปรัชญา ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าคุณรู้สึกอย่างแท้จริงว่าเราทุกคนเป็นมิตรกันได้ วิธีมองโลกของคุณก็จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง โลกในสายตาเราจะกลายเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยและน่ารื่นรมย์ เราจะเลิกคิดว่าโลกนี้เป็นสถานที่ที่อันตราย และไม่ต้องคอยเคลือบแคลงหรือระแวดระวังโดยไม่จำเป็น นอกจากนี้ ความทุกข์ใจที่เกิดจากความสัมพันธ์กับคนอื่นก็จะลดลงอย่างเห็นได้ชัด ชายหนุ่ม อาจารย์กำลังพูดถึงคนที่มีชีวิตที่มีแต่ความสุขสินะครับ คนพวกนั้นเหมือนดอกทานตะวันที่เติบโตมาโดยได้รับแสงแดดเต็มที่และได้รับน้ำอย่างเพียงพอ แต่ลองมาอยู่ในเงามืดดูบ้างสิ รับรองว่าเป็นแบบนั้นไม่ได้หรอก นักปรัชญา คุณย้อนกลับมายึดติดกับเรื่องในอดีตอีกแล้วนะครับ ชายหนุ่ม ก็ใช่สิครับ ชายหนุ่มได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่ที่เข้มงวด เขาถูกบีบคั้นและเอาไปเปรียบเทียบกับพี่ชายมาตั้งแต่เด็ก ไม่มีใครรับฟังความคิดเห็นของเขา ซ้ำยังถูกดุด่าว่าเป็นน้องชายที่ไม่ได้เรื่อง นอกจากนี้ ตอนอยู่โรงเรียนเขาก็ไม่มีเพื่อน เวลาพักจึงมักเก็บตัวอยู่แต่ในห้องสมุด เพราะมีแต่ห้องสมุดเท่านั้นที่เปิดโอกาสให้เขามีพื้นที่ของตัวเอง เรื่องราวในวัยเด็กทำให้เขากลายเป็นคนที่เอาแต่ยึดติดกับอดีต เขาเชื่อว่าถ้าเขาไม่ได้เติบโตมาในครอบครัวนี้ ถ้าเขาไม่มีพี่ชาย และถ้าเขาไม่ได้เรียนที่โรงเรียนแห่งนั้น เขาก็คงมีชีวิตที่สดใสกว่านี้แน่นอน ที่ผ่านมาชายหนุ่มพยายามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างใจเย็นที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่พอถึงจุดนี้ความรู้สึกที่อัดอั้นมานานหลายปีก็ระเบิดออกมา จากการเอาชนะไปสู่การแก้แค้น ชายหนุ่ม แนวคิดเรื่องการยึดเป้าหมายเป็นสำคัญก็เป็นแค่คำพูดสวยหรูเท่านั้นแหละ แผลใจเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง คนเราไม่มีทางหลุดพ้นจากอดีตได้ อาจารย์พูดเองไม่ใช่หรอครับ ว่าเราไม่สามารถนั่งเครื่องย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตได้ ตราบใดที่ยังมีอดีต พวกเราก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ใต้เงาของมัน ถ้าละทิ้งอดีตไป ก็เท่ากับเราปฏิเสธชีวิตที่ผ่านมาของตัวเองนะสิ อาจารย์จะให้ผมใช้ชีวิตต่อไป โดยลืมทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นอย่างนั้นหรอ นักปรัชญา ใช่ เราไม่สามารถย้อนเวลาหรือหมุนเข็มนาฬิกาให้เวลาทวนกลับได้ แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้ความหมายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตอย่างไร นั่นเป็นสิ่งที่ตัวคุณในปัจจุบันต้องคิดเองครับ ชายหนุ่ม ถ้าอย่างนั้นผมจะขอถามเรื่องปัจจุบันหน่อยนะครับ คราวก่อนอาจารย์บอกว่าคนเราปั้นแต่งความรู้สึกโกรธขึ้นมาเอง ถ้าว่ากันด้วยแนวคิดเรื่องการยึดเป้าหมายเป็นสำคัญก็อาจเป็นอย่างนั้น แต่จนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนั้นครับ อย่างในกรณีที่เราไม่พอใจสภาพสังคมหรือการเมือง อาจารย์จะอธิบายว่ายังไงครับ อาจารย์จะบอกว่านั่นเป็นอารมณ์ที่ถูกปั้นแต่งขึ้นมาเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่เราต้องการอีกหรือเปล่า นักปรัชญา แน่นอนว่าคนเราย่อมมีความไม่พอใจต่อปัญหาสังคม แต่นั่นไม่ใช่อารมณ์ความรู้สึกที่จู่ๆก็เกิดขึ้นแบบไม่มีที่มาที่ไป มันเป็นความรู้สึกที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของเหตุผล ความไม่พอใจในเรื่องส่วนตัวเป็นอารมณ์คนละประเภทกับความไม่พอใจต่อความขัดแย้ง หรือความไม่ถูกต้องในสังคม ซึ่งเป็นความไม่พอใจในเรื่องส่วนรวม ความโกรธของเราสามารถสงบลงได้ในทันที ต่างจากความไม่พอใจในเรื่องส่วนรวมที่คงจะอยู่อย่างยาวนาน ความโกรธที่ระเบิดความขุ่นเคืองส่วนตัวนั้น เป็นแค่เครื่องมือที่เราใช้ทำให้คนอื่นยอมสยบก็เท่านั้น ชายหนุ่ม ความไม่พอใจในเรื่องส่วนตัวต่างจากความไม่พอใจในเรื่องส่วนรวมหรอครับ นักปรัชญา ต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ เพราะความไม่พอใจในเรื่องส่วนรวมจะอยู่เหนือผลประโยชน์ส่วนตัว ชายหนุ่ม ถ้างั้นขอถามเรื่องความไม่พอใจในเรื่องส่วนตัวหน่อยนะครับ ถ้ามีใครมาตะโกนด่าอาจารย์แบบไม่มีเหตุผลก็คงรู้สึกโมโห จริงไหมครับ นักปรัชญา ไม่โมโหครับ ชายหนุ่ม อย่าโกหกสิครับ นักปรัชญา หากมีคนมาด่าผมต่อหน้า ผมจะคิดว่าอะไรคือเป้าหมายที่อีกฝ่ายเก็บซ่อนไว้ในใจ เวลาที่คุณถูกยั่วยุให้รู้สึกโกรธ ผมอยากให้คุณจำไว้ว่าอีกฝ่ายต้องการให้คุณต่อสู้เพื่อเอาชนะอยู่ ชายหนุ่ม ต่อสู้เพื่อเอาชนะเหรอครับ นักปรัชญา ตัวอย่างเช่น เด็กที่ชอบล้อเลียนผู้ใหญ่ ส่วนใหญ่แล้วเป้าหมายของเด็กคือการเรียกร้องความสนใจ และมักหยุดก่อนที่ผู้ใหญ่จะโมโห แต่ในกรณีที่เขาไม่หยุดจนกระทั่งผู้ใหญ่รู้สึกโกรธขึ้นมา เป้าหมายของเด็กคนนั้นคือการต่อสู้ครับ ชายหนุ่ม ต่อสู้ไปทำไมล่ะครับ นักปรัชญา เพราะอยากเอาชนะไงครับ เอาชนะเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองมีอำนาจ ชายหนุ่ม ไม่ค่อยเข้าใจเลย ช่วยยกตัวอย่างที่ชัดเจนกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ นักปรัชญา สมมุติว่าคุณกับเพื่อนกำลังคุยเรื่องสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบัน ระหว่างนั้นก็เกิดเห็นต่างกันขึ้นมา พวกคุณเถียงกันแบบไม่มีใครยอมใคร สักพักอีกฝ่ายก็เริ่มใช้ตรรกะวิบัติด้วยการโจมตีมาที่ตัวคุณแทน เขาอาจบอกว่า เพราะแกมันโง่ หรือไม่ก็ เพราะมีคนแบบแกประเทศนี้ถึงไม่เจริญไงล่ะ ชายหนุ่ม ถ้าถูกว่าแบบนั้นเป็นผมก็คงหมดความอดทนเหมือนกัน นักปรัชญา ในกรณีนี้เป้าหมายของเขาคืออะไรครับ แค่อยากพูดคุยเรื่องการเมืองเฉยๆหรือเปล่า ไม่ใช่แน่นอน เขาแค่อยากทำให้คนที่คิดต่างจากคุณเป็นฝ่ายยอมแพ้ เขาจึงใช้วิธีตำหนิ ยั่วยุ และเอาชนะ ถ้าคุณโกรธขึ้นมาจริงๆ มันก็จะเป็นไปตามเกมที่เขาวางไว้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็จะกลายเป็นการต่อสู้เพื่อเอาชนะ เราจึงต้องไม่ปล่อยตัวเอง ปล่อยใจไปตามแรงยั่วยุครับ ชายหนุ่ม ทำไมล่ะครับ ไม่จำเป็นต้องถอยเลย ถ้าเขาหาเรื่องผมขนาดนั้นก็ต้องสวนกลับสิ เพราะคนผิดคืออีกฝ่ายต่างหาก ไอ้คนพรรค์นั้นน่าจะโดนตอกกลับไปให้เสียศูนย์ซะบ้าง นักปรัชญา งั้นสมมุติว่าคุณเถียงชนะ อีกฝ่ายยอมรับความพ่ายแพ้แล้วล่าถอยไปแต่โดยดี แต่การต่อสู้เพื่อเอาชนะก็ไม่จบลงแค่นั้นหรอกนะครับ เพราะฝ่ายที่แพ้จะเริ่มทำการจู่โจมขั้นต่อไป ชายหนุ่ม ขั้นต่อไปเหรอครับ นักปรัชญา ใช่ครับ ขั้นต่อไปคือ การแก้แค้นนั่นเอง ครั้งแรกเขาอาจจะยอมถอย แต่มันก็แค่ชั่วคราวเท่านั้น เพราะเขาจะไปวางแผนเพื่อกลับมาแก้แค้นคุณด้วยวิธีอื่นต่อ ชายหนุ่ม อย่างเช่นอะไรบ้างครับ นักปรัชญา เด็กที่ถูกพ่อแม่กดดัน มักจะหันไปทำพฤติกรรมแย่ๆ ไม่ไปโรงเรียน หรือทำร้ายตัวเองด้วยการกรีดข้อมือ ถ้าคุณมองว่าอดีตคือตัวกำหนดทุกสิ่งแบบฟรอยด์ คุณก็คงจะคิดง่ายๆว่า ในเมื่อพ่อแม่เลี้ยงมาแบบนั้น เด็กก็ต้องโตมาแบบนั้นอยู่แล้ว จริงไหมครับ ไม่ต่างอะไรกับการคิดว่าการที่ต้นไม้เหี่ยว ก็เพราะไม่รดน้ำเลย แต่การยึดตามแนวคิดของแอดเลอร์ จะเห็นได้ว่าเด็กมีเป้าหมายบางอย่างแอบซ่อนอยู่ ซึ่งก็คือ การแก้แค้นพ่อแม่ เด็กคิดว่าหากตัวเองก่อเรื่อง ไม่เรียนหนังสือ หรือกรีดข้อมือตัวเอง พ่อแม่ก็จะกลุ้มใจ กระวนกระวาย และเครียดจัด เด็กรู้ว่าพ่อแม่จะเป็นแบบนั้นก็เลยทำตัวมีปัญหา ไม่ใช่ทำไปเพราะได้รับแรงผลักดันจากสาเหตุที่เกิดขึ้นในอดีตอย่างสภาพครอบครัว แต่เป็นเพราะเขามีเป้าหมายที่อยากจะบรรลุในปัจจุบัน นั่นก็คือการแก้แค้นพ่อแม่ ชายหนุ่ม เด็กทำตัวมีปัญหาเพื่อให้พ่อแม่ทุกข์ใจเหรอครับ นักปรัชญา ใช่ครับ มีคนไม่น้อยเลยล่ะ ที่เห็นเด็กกรีดข้อมือตัวเองแล้วสงสัยขึ้นมาว่า ทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร แต่ถ้าลองคิดดู การกรีดข้อมือจะทำให้พ่อแม่และคนรอบข้างรู้สึกอย่างไร เราก็น่าจะเริ่มเห็นว่า เป้าหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังพฤติกรรมที่เขาแสดงออกคืออะไร ชายหนุ่ม คือการแก้แค้นสินะครับ นักปรัชญา ใช่แล้วครับ ถ้าความสัมพันธ์ของคนเราเสื่อมถอยจนถึงขั้นต้องแก้แค้นกัน โอกาสที่จะหันหน้าเข้าหากันแล้วช่วยกันแก้ไขความขัดแย้ง ก็แทบจะเป็นศูนย์ ดังนั้นไม่ว่าจะถูกยั่วยุแค่ไหน เราก็ต้องไม่กระโจนเข้าไปเพื่อต่อสู้เพื่อเอาชนะเด็ดขาด